เนี่ยผมต้องมารดน้ำต้นไม้ต้นเนี้ย ชื่อต้นอะไรรู้ไหมชื่อต้นอะไรรู้ไหมอเมซอนลิลลี่ชื่อต้นอะชื่อต้นเนี้ยขอบคุณห้าสิบบิตครับพี่จันจี้ มันมี prop อะไรบ้างวะ prop prop backpack เราไม่ใช่ละมีอะไร รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้ แชมเปญซิก้า clean อืม ขัดบ้านเอาขัดบ้านเอา อ่ะ โอ้ ทำความสะอาดทำมาโหทำความสะอาดทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน เจ็บ เล็ด อีทแอดอีทแอดอีทแอด ตึ๊บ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  มุมนี้มุมนี้มุมนี้ ประตูประตู
เธออย่าหาว่าฉันไม่พูด
อย่าอย่า
ฉันไม่รู้
ชื่อต้นไม้ชื่อต้นไม้อเมซอนลิลลี่ชื่อมันอะรู้ไหมล่ะ รู้จัดเลยดิ ดีกีตาร์ให้ไอ้ไอดีฟังด้วยเอา เย็นน้ำเรากลางวัน เออ เออท้องเรา ไม่เออเป็นไงอ่ะดูแลดูแลต้องดูแล
เรื่องหนึ่งจะเล่าให้เธอได้ฟังเลิกกันไม่นานขอเพียงแค่เธอต้องการจะฟังเธอคิดถึงฉันบ้างไหมเธอก็คงจะบอกว่าไม่เท่าไรว่าความคิดนี่ไปไกลแสนไกลฉันแค่อยากจะรู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไรและถ้าเกิดว่าเธอคิดถึงนั้นเราไปเที่ยวกันไหมอยากจะพาเธอออกไปเหยียบพื้นทรายตัวฉันมันก็ไม่เท่าไรแต่ว่าฉัน
กางร่มให้ต้นไม้ด้วยเอา อย่า
ภาพเรื่องราว
รั้วบ้านเนี่ยต้องเอาให้สะอาดเลยรั้วบ้านเนี่ย อ่า
นิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้เธอได้ฟังเลิกกันไม่นานขอเพียงแค่เธอต้องการจะ
ถังขยะเอา
เธอคิดถึงฉันบ้างไหมเธอคงอยากจะบอกว่าไม่เท่าไรว่าความคิดนี่ไปไกลแสนไกลฉันก็อยากจะรู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไรถ้าเธอคิดถึงนั้นเราไปเที่ยวกันไหมฉันจะพาเธอออกไปเหยียบพื้นทรายตัวฉันมันก็ไม่เท่าไรแต่ว่าที่ฉันก็คือใจและใจ
ไปเหอะแยกไปขอโทษที่ไม่มีตังค์ผมมีแต่ใจแลกใจผมเองมีศักดิ์ศรีไม่เข้าไปแย่งใครถ้าเธอคิดดีแล้วโอเคแน่ใจให้เธอไปกับแม่ไงตอนที่ยังมีเธอผมไม่เคยดูสาวฝันที่เราเคยพากันว่าจะพาไปภูเขาคิดถึงทุกท่าทางในตอนที่คุณหาวแล้วผมจะคอยเป็นฟืนในตอนที่คุณหนาว
ล่างบ้านก็เอา เอาหมดเอาทุกมุม ไม่ต้องถ่ายรูปบอกว่าทำความสะอาดให้แล้ว นี่ต้นไม้ลุงไงอ่ะทำความสะอาดอ่ะ ทำส่วนทำส่วนไง เนี่ยมโหฬารทำส่วนไง ใช่ไหมล่ะ เอาเอาทำอะไรเนี่ย
ฉันมีเวลามากมายแต่ไม่มี
เนี่ย กำจัดวัชพืช
ดีเท่าเธอ
ไง
มากมายแต่เขาก็ดีไม่เท่า
อ่ะพวกเอง
คงยังไม่มีเท่า
อืมมีอะไรไปฟ้องกันนะ
ไม่มีผู้คนให้ไว้ใจ
ท่าที่ครับอืม
ฉันแนะนำเธอเลยเอาไว้
ท่าไหนวะมันที่ท่าที่เท่าไหร่วะ
ก็เธออย่าเอาไปขายใครแต่ใจเธออยากจะขายก็ขายไปสองทีสามทีสี่ทีแล้วก็ตีจาก คุยสักพักก็ตีห่างคุยกันสามทีสี่ทีแล้วก็ตีห่าง แบบนี้มาจนจะปีกว่าพอได้แล้วเรื่องราวที่มันต้องจบลงกัน
มันท่าที่เท่าไหร่วะ
เอางี้งั้นเรามาตกลงกัน ไป ให้ไกลจากตรงนี้เลยเธอฉันวอนเธอไป ให้ไกลก่อนที่เขาจะเจอเธอไป ให้ไกลฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอเพราะเธอสมควรที่โดนเขาทิ้งกลางฉันมีเวลามากมายแต่ไม่มีให้เธอ
<laughs>
แต่แล้วมันจะดี มีผู้คนมากมายเขาก็ดีไม่เท่ากัน
อย่าไปหาตัดนะ บอกเลยนะ ไอคนที่แบบบอกทำเนี่ย ไปหาตัดนะโดดเตะ
ชัดเจนก็เธออย่าเอาไป
รดน้ำต้นไม้ไงรดน้ำต้นไม้ไง สักหน่อยกูโดนแน่เลยสักหน่อยอ่ะกูโดนแน่ๆสักหน่อยอ่ะ อืม
พูดคำใจย้ำชัดเจน
อืม เป็นไงอ่ะเป็นไง อ่าโดนก็นับด้วยกันเออ อ่า มันไม่มีแบบ บัวรดน้ำ พ่อพ่อพ่อแล้วก็โดนกันหมด สั้นห้าจริงพวกเองเนี่ย มีท่าไหนอีกมีท่าบัวรดน้ำหรือเปล่า
ทั้งชีวิตที่พี่ให้เธอคนเดียวไม่เคยเลี้ยวมองใครเพราะพี่
มีท่ารดน้ำต้นไม้หรือเปล่าวะ
ข้างในก็ไม่มีใครสนตอนนั้นคือเรื่องราวไม่มีใครหลีกพ้นแต่อยากรู้ข้างในว่าเธอนั้นคิดอะไรในสมองและหัวใจว่าเธอนั้นมีใครแต่สุดท้ายคำสัญญาตัวเธอก็พังมันไปเพราะมีมือที่สามที่เธอ
ทำไมเธอพูดมากจัง ถ้าเขามาเห็นแล้วน่าดู เธอไม่ต้องพูดฉันไม่ฟัง ตักน้ำใส่หัวและลองชะโงก ฉันไม่มีเวลาจะกล่าวไปอีกกี่ครั้งฉันก็ไม่มีเวลาต้องพูดอีกสักกี่ครั้งว่าฉันไม่มีเวลาฉันไม่มีเวลา
นี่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 
ฉันมีเวลา
รักไงรักต้นไม้ไง นี่ ใกล้ใกล้ละใกล้ละอืม เอ๊ ใกล้ละใกล้ละอืม ไง พรวนดินเขาเรียกพรวนดิน สั้นห้านะพวกเองอะ โดนก็โดนกันหมดเนี่ยนะ
ฉันอยู่ในโลกที่วุ่นวายไม่มีผู้คนให้ไว้ใจ ฉันแนะนำเธอเลยเอาไว้ไกลพูดคำจาย้ำชัดเจนก็เธออย่าเอาไปขายไกล ใจเธออยากจะขายก็ขายไป
เฮ้ย ใช่อะไร ชื่อต้นไม้อะไรนะครับ Amazon Lily อืมเนี่ยต้นเนี้ย Amazon Lily จำไว้ชื่ออืม อ่าทำความสะอาดแล้วนะโอเคนะ
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ